นี่คือที่ขยายสัญญาณ wifi ในราคาไม่กี่ร้อยแค่เสียบปุ๊บแล้วใช้งานได้ปั๊บไม่ต้องต่อสายอะไรให้ยุ่งยาก กับแบรนด์คุณภาพ Xiaomi อีกแล้วครับท่าน อธิบายสั้นๆ ตามภาษาบ้านๆครับ Wi-Fi ที่บ้านของคุณมันต้องอาศัยการกระจายสัญญาณจากเราเตอร์ มันก็จะมีระยะของมันใช่ไหมครับ ถ้าหลุดระยะของคุณก็ไม่สามารถใช้ Wi-Fi ได้ ตัวนี้มีหน้าที่มาขยายสัญญาณ Wi-Fi ครับทำให้คุณใช้งานสัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลขึ้นนั่นเอง ถึงแม้คุณจะเดินออกนอกระยะตอนแรกอะนะ ตอนนี้คุณก็สามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลขึ้นครับ ไม่ต้องพูดถึงสัญญาณ Wi-Fi ที่อยู่นอกบ้านหรอกครับ แค่เราเตอร์อยู่ชั้นหนึ่งเราขึ้นไปชั้น สอง สัญญาณก็อ่อนและใช้เน็ตไม่เสถียรแล้ว และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องมาซื้อเราเตอร์อะไรให้มันยุ่งยากมากมาย และมีราคาแพงอะนะครับ ตัวนี้ไม่กี่ร้อยครับ เสียบปลั๊กไม่ต้องมีสายอะไรต่อ ใช้งานได้เลย บ้านของผมจะติดตั้งเจ้าตัว เอ็น สามร้อย ไว้ที่ สอง จุดนะครับ จุดแรกคือห้องครัวแห่งนี้และห้องนอนของผม คุณภรรยาของผมชอบมานั่งดู Netflix ดูหนังอยู่ที่ห้องครัวนี่แหละครับ มันเลยทำให้คุณภรรยาของผมดูหนังไม่มีสะดุดครับ แล้วผมก็ไม่ต้องโดนบ่นนะนะ แค่เสียบก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวเซตให้ดูไปเอามันมาเสียบปลั๊กครับ หลังจากนั้นก็รอ setting ได้เลย ทุกอย่าง setting ผ่านแอปที่ชื่อว่า Mi Home เราก็มาเพิ่มอุปกรณ์ครับ Xiaomi เขามีอุปกรณ์เยอะครับ ไม่ต้องสนใจ ให้เราเข้ามาที่เครื่องขยายเสียง Wi-Fi ครับ หลังจากนั้นจะเห็นชื่อรุ่นว่า เอ็น สามร้อย เขาบอกให้รีเซ็ตอุปกรณ์ให้หาเข็มอะไรมาจิ้ม ที่รีเซ็ตจะเป็นจุดเล็กๆ แบบนี้คุณก็เอาเข็มหรือเอาอะไรมาจิ้มครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เลือกสัญญาณ Wi-Fi เพื่อที่จะให้อุปกรณ์ตัวนี้จับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็เอาสัญญาณ Wi-Fi นั้นมาขยายนั่นเองครับ ผมก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็กดถัดไปครับทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำได้เลย มันจะขึ้นชื่ออุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็แค่จิ้มครับพอกลับเข้ามาสู่หน้าแอปพลิเคชัน มันจะทำการโหลดศูนย์จนถึงร้อยพอคุณมาถึงหน้านี้แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วครับตัวขยายสัญญาณที่เราเซตไว้คือตัว เจ สี่ สองจุดสี่ จี Plus นะครับ เราแค่ไปหาตัวนี้แล้วก็ connect เท่านั้นเอง ผมลืมบอกอย่างหนึ่งครับ มันสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง สิบหก อุปกรณ์นะ มีใครเชื่อมได้เยอะขนาดนั้นไหมผมไม่เคยเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากขยายสัญญาณ Wi-Fi โดยที่ประหยัดงบไปเยอะนะครับ ก็ตัวนี้จัดได้เลยเอาไว้ในทุกห้องของคุณก็ยังได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมาซื้อเราเตอร์ตัวใหญ่บักเอฟขนาดนี้นะครับ ซึ่งมันมีมูลค่าที่สูงนะ ผมจะแปะพิกัดไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์ Xiaomi นะครับเขามีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนี่เขาก็ทำถึงเหมือนกัน ราคาถูกด้วย จัดไป